สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาไทย คุณครูพิพัฒน์ทัพเจริญ ครูนิว ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นักเรียนเคยพบปัญหาเหล่านี้กันไหมครับ เวลาที่เราเรียนวรรณคดีไทย นักเรียนมักจะแปลคำศัพท์ยากไม่ได้ ส่งผลต่อการแปลความไม่ได้ ที่สำคัญจะนำไปสู่การที่นักเรียนวิเคราะห์แนวคิดของเรื่องไม่ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ครูมีวิธีการเรียนรู้รูปแบบใหม่ ที่จะทำให้นักเรียนเข้าถึงเนื้อหาในรายวิชาภาษาไทย และวรรณคดีไทยได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยเพียงแค่นักเรียนมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ในโทรศัพท์มือถือ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยดีกว่าครับ มาที่ขั้นตอนแรกนะครับก็คือขั้นตอนในเรื่องของการเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะครับนักเรียนสามารถพิมพ์เรื่องที่ตนเองสนใจผ่านทาง ไลน์ Official ได้เลยนะครับซึ่งในที่นี้วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับนักเรียนก็สามารถพิมพ์คำว่าพระอภัยมณีลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไลน์ Official นะครับก็จะแสดงผลข้อมูลขึ้นมานะครับให้นักเรียนเห็นนะครับเกี่ยวกับข้อมูลในเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนะครับก็จะมีข้อมูลได้แก่ หนึ่ง ผู้แต่ง สอง เนื้อเรื่องย่อนะครับแล้วก็จะมีรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะครับไว้ทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกัน ที่นักเรียนสามารถที่จะเลือกเรียนรู้ในรูปแบบใดก็ได้นะครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองที่เนื้อหาบทเรียนก่อนเลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนพิมพ์เนื้อหาบทเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไลน์ Official ก็จะแสดงข้อมูลออกมาว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกรูปแบบการเรียนรู้ที่ตนเองสนใจนะครับในเนื้อหาบทเรียนจะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับโดยรูปแบบที่ หนึ่ง เป็นเนื้อหาฉบับร้อยกองนะครับนักเรียนสามารถเข้าไปอ่านเนื้อหาฉบับร้อยกองในเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรได้เลยนะครับนะครับแล้วก็ในแบบที่สองนะครับก็คือเนื้อหาบทร้อยแก้วเราจะใส่ไว้ในแอปพลิเคชันจอยลดาเป็นเนื้อหาในเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรในรูปแบบของบทละคร เนื้อหาก็จะเป็นการสนทนากันนะครับของสองฝ่ายนะอันนี้ก็จะเป็นการ อ่านหรือเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันจอยลดาต่อไปนะครับเป็นแบบ อีบุ๊กนะครับ อีบุ๊กในที่นี้ก็จะเป็น อีบุ๊กหนังสือการ์ตูนนะครับอันนี้ก็จะสรุปย่อเกี่ยวกับพระอภัยมณีไว้เป็นแบบฉบับแบบหนังสือการ์ตูนนะครับนักเรียนก็สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับเข้าไปอ่านได้นะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับก็คือรูปแบบวิดีโอนะครับเป็นวิดีโอการ์ตูนนะครับที่อยู่ใน YouTube นะครับหลังจากที่นักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรในรูปแบบที่ตนเองสนใจได้แล้วนักเรียนก็สามารถเลือกมาที่กระดานระดมสมองนะครับโดยกระดานระดมสมองในที่นี้นะครับจะเป็นการร่วมกิจกรรมที่มีชื่อว่ากิจกรรมถ้าฉันเป็นเขานะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์และก็แสดงความคิดเห็นในลักษณะนิสัยของตัวละครผ่านวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนะครับโดยครูจะมีประเด็นให้นักเรียนได้วิเคราะห์วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นเนี่ยทั้งหมดสองประเด็นด้วยกันนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับผ่านตัวละครต่างๆในสองประเด็นได้เลยนะครับนักเรียนก็สามารถเลือกได้เลยหรือจะเป็นนิทรรศการเสมือนนะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้วิเคราะห์ตัวละคร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปทำมิวสิกวิดีโอเพลงนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นวรรณคดีไทย เรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะครับโดยนิทรรศการเสมือนนี้ก็จะเป็นผลงานของเพื่อนๆเรานะครับในช่อง YouTube นะครับนักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไปดูผลงานของเพื่อนได้เลยนะครับแล้วก็เป็นแบบทดสอบนะครับก็เป็นแบบทดสอบที่จะให้นักเรียนได้ทดสอบอาก่อนเรียนหลังเรียนหรือทดสอบความรู้ของตนเองนะครับผ่านทาง ไลน์ Official นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะคลิกแบบทดสอบหรือพิมพ์ก็ได้นะครับแบบทดสอบนะครับก็จะขึ้นแบบทดสอบมาให้กับเราเห็นนะครับอย่างนักเรียนก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับอย่างข้อที่หนึ่งนะครับก็จะขึ้นมา ให้นักเรียนเห็นโจทย์นะครับแล้วก็ คำตอบนะครับว่า เราจะตอบคำตอบใดนะครับโดยครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของแบบทดสอบนะครับที่นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบเพื่อเก็บคะแนนได้เลยนะครับทีนี้ย้อนกลับมาที่เกมนะครับนักเรียนบอกว่านักเรียนทดสอบความรู้ไปแล้วอยากเล่นเกมก็สามารถคลิกไปที่เกมได้เลยนะครับก็จะเข้าไปสู่เกมนะครับที่มีเนื้อหาเป็นพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนะครับเรา
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเรียนเนื้อหาวรรณคดีไทย โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐาน เรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรทั้งง่ายและก็สะดวกมากๆเลยใช่ไหมครับ หวังว่าหลังจากนี้นักเรียนทุกคนจะรักและชื่นชอบในวิชาภาษาไทยมากขึ้น ในเรื่องต่อไปคุณครูจะทำเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ